ประธานนักเรียนของโรงเรียนเรานั้นโคตรจะบึ้ม ประธานรบกวนด้วยนะครับ นอกจากนั้น ได้สิ ก็ยังมีนิสัยที่ปฏิเสธใครไม่เป็นอีกด้วย คำขอของวันนี้คือมีนักเรียนที่หลับในคาบเยอะมากเลยอยากให้ประธานช่วยหน่อย รองประธานโทโมเอะ นาโอมิจิ คำขอพรรค์นั้นมันก็ต้องไม่ได้อยู่แล้วละ การหลับในคาบเป็นเรื่องที่อ่อนหัดมาก ยังไงก็คงจะเป็นเพราะนอนดึกอยู่แล้วละ อย่างผมเนี่ยไม่เคยหลับที่โรงเรียนเลยนะ เพราะว่าเข้านอนตั้งแต่4 ทุ่มยังไงล่ะ ช่างเถอะโทโมเอะคุง ถ้านั่นเป็นการทำเพื่อโรงเรียนแล้วล่ะก็ ประธานเดคุโระ จิโตเซะ วันต่อมา ส่วนมากนักเรียนจะงีบหลับกันในคาบบ่าย ฉันเลยคิดว่าจะวางเตียงพับไว้ในห้องอเนกประสงค์เพื่อใช้เป็นห้องงีบหลับน่ะ นี่รู้ยัง ถ้าไปที่ห้องอเนกประสงค์จะถูกประธานกล่อมให้หลับด้วยละ กล่อมให้หลับเนี่ยหรือว่าจะให้นอนด้วยกัน จะมานอนก็ได้นะ ถ้าปล่อยไปมีหวังได้นอนกับประธานยันหว่างแน่ เหวอ อภัยให้ไม่ได้ เราจะเป็นคนปกป้องประธานเอง ประธาน หากง่วงนักก็จงหลับเสียเถิด เพลงกล่อมเด็ก หลับปุ๋ยกันถ้วนหน้า ที่ว่ากล่อมให้หลับหมายถึงเพลงกล่อมเด็กหรอกเหรอเนี่ย โทโมเอะคุง โทโมเอะคุงก็มานอนเหรอ เปล่าคือผมแค่มาเพราะเป็นห่วงประธานต่างหากล่ะ ถ้าประธานปลอดภัยดีผมก็ขอตัว โทโมเอะคุงจะมานอนด้วยก็ได้นะ มันไม่จำเป็นสำหรับผมหรอก จู่ๆก็รู้สึกง่วงนอนซะงั้น เป็นเพราะเมื่อคืนทบทวนบทเรียนมากไป หรือเพราะได้ยินเพลงกล่อมเด็กของประธานละเนี่ย ไม่ ผมจะไม่สร้างปัญหาให้กับประธาน ผมไม่นอนหรอก โทโมเอะคุง อ้าว นี่เราเผลอหลับไปเหรอเนี่ย ไอ้ของใหญ่ๆที่อยู่ตรงหน้านี่มันอะไรวะ อรุณสวัสดิ์ ประธาน โทโมเอะคุงเผลอหลับไป ก็เลยพามานอนที่เตียง แล้วก็คอยดูแลเพราะเป็นห่วงนะ พลาดแล้วไง ถ้าเกิดมีใครมาเห็นผมอยู่ที่นี่แล้วก็ ไม่ต้องห่วงไม่มีใครเห็นหรอก เหมือนว่าทุกคนจะนอนเต็มอิ่มเลยกลับไปกันหมดแล้วนะ แล้วไปจบสวยก็ถือว่าดีแล้วล่ะ โทโมเอะคุงมาเพราะเป็นห่วงฉันสินะ ผมคือว่าประธานจะให้นอนด้วยนะ นอนด้วย เปล่าคือผมเข้าใจผิดเอานะ อยากให้นอนด้วยเหรอ เรื่องนั้น ถ้าเป็นโทโมเอะคุงก็ได้อยู่นะ เอ๋ นอนด้วยกันน่ะ จะใช้หน้าอกของฉันเป็นหมอนก็ได้นะ ใช้หน้าอกของประธานเป็นหมอนเนี่ยนะ ของประธานดูท่าจะนุ่มนิ่มด้วย ประธานปฏิเสธคนไม่เป็น โทโมเอะคุง ไม่ต้องห่วงหรอก ไม่ว่าพื้นจะแข็งแค่ไหนผมก็นอนได้หมดแหละ จงหายไปซะกิเลสของผม ไม่ว่ายังไงเราก็จะไม่ขออะไรประธานเด็ดขาด เซ็งเลย แต่เมื่อกี้นี้ ผมจะไม่สร้างปัญหาให้กับประธาน ผมไม่นอนหรอก อุตส่าห์จะยอมให้เป็นหมอนเท่าไหร่ก็ได้แท้ๆเชียว หลังจากนั้นก็ได้มีการเผยแพร่คลิปเสียงเพลงกล่อมเด็กของประธาน เพื่อช่วยให้ผู้คนนอนหลับ ทำให้อาการอดนอนบรรเทาลง ส่งผลให้นักเรียนที่หลับในคาบบ่ายลดลงอย่างมาก ผมไม่ฟังหรอกนะ